อ้าวสวัสดีครับมาดูเทอร์โบกันดีกว่านะ นี่หน้าเทอร์โบนะ นะครับตัวนี้เป็นกระป๋อง wastegate นะ พอเทอร์โบมันปั่นลมได้เสร็จปุ๊บ ถึงที่ปั๊บมันก็จะเข้ามามันก็จะมาดันกระป๋อง wastegate นะครับให้มันมาทำอะไร ให้มันมาโยกนะ มันโยกก้านตัวนี้นะ พอมันดันเสร็จปุ๊บมันก็จะขยับก้านเนาะพอขยับก้านเสร็จปั๊บมันก็จะเปิดอะไรมันก็จะเปิดท่อไอเสีย เปิดวาล์วท่อไอเสียตรงนี้เพื่อที่จะระบายแรงดันไม่ให้ boost มันเกินใช่ไหม นี่เห็นไหมเนี่ยมันจะมี เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นอ่าประตูตรงนี้มันจะบายพาสออกทางด้านนี้นะครับนะ ทีนี้โดยปกติถ้าสมมติว่าเวลาเขาตั้งกันเนี่ยเขาจะตั้งกันตัวนี้ใช่ไหม ตั้งขาตัวนี้นะครับนะให้ประตูเนี่ยมันเปิดช้าลง นะครับอันนี้คือเป็นตั้งตั้งโดยระบบ mechanic เนาะ พอ เวลาตั้งคิดว่าน่าจะต้องตั้งตัวไหนตั้งให้มันเข้าไปทางด้านนี้ใช่ไหม เพื่อที่จะให้มันเปิดช้าลงหรือว่าเปิดน้อยลงนะเออ เวลานี้มันดันออกมาเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ boost เนี่ยมันขึ้นนะครับนะแต่ทีนี้โดยปกติผมคิดว่า เทอร์โบเนี่ยพอเวลาเริ่มมันมีลมเข้ามาในกระป๋อง vacuum ปั๊บ ขามันก็จะเริ่มขยับละ boost ก็จะเริ่มไหลละนะไหล ขึ้นมาเรื่อยๆละ นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะแง้มๆแล้วพอมันเริ่มมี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  boost ใช่ไหมเออ มันไม่ใช่แบบว่าพอ boost ถึงปุ๊บมันเปิดปึ้งเลยนะมันจะค่อยๆแง้มใช่ไหมเออ ทีนี้ผมก็เลยไปเจออุปกรณ์ตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวปรับนะเขาเรียกว่าปรับ boost นะเป็นระบบ mechanic ข้างในมันจะเป็นสปริงเนาะเออเราก็เอามาทำอะไร ก็มาตัดต่อตรงนี้เองใส่เข้าไปเห็นไหมเอามาขวางอะไร มาขวางระหว่างตัวอ่าหน้าเทอร์โบไปหากระป๋อง wastegate นะเพราะฉะนั้นปั๊บ ตัวนี้มันก็อะไรมันก็ใช้ความแข็งของสปริงในการดันลมเอาไว้นะ มันก็ต้านเอาไว้อยู่พอลมมัน boost สูงมากๆเสร็จปุ๊บสปริงที่อยู่ข้างในมันทานไม่ไหวมันก็จะเปิดให้ลมมันผ่านมาหากระป๋อง wastegate ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าตัวเนี้ยคิดว่าถ้าเวลาใส่แล้ว boost น่าจะขึ้นเร็วนะ เออ boost จะขึ้นเร็วแล้วก็เวลาตั้งก็ตั้งที่ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมค่อยๆเอาไปใส่ของผมนะครับเออโดยปกติปกติเวลา ลมมันเริ่มมาปั๊บ กระป๋อง wastegate มันจะแง้มเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะ มันก็จะแง้มนะพอแง้มบานบานประตูปั๊บมันก็จะทำลมได้แบบ พอลมมันพัดออกปุ๊บมันก็ เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะขึ้น boost มันก็จะขึ้นช้าเนาะแต่ถ้าตัวนี้ปั๊บมันมาถึงปั๊บมันจะกั้นลมไว้เลยไม่ให้ลมผ่านจนกว่า จนกว่าอะไรจนกว่าแรงดันมันจะได้ปั๊บแล้วมันก็เปิดทีเดียวใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในหน้าตาเป็นไง ไม่มีอะไรนะเห็นไหม มีแค่สปริงตัวหนึ่งแล้วก็จะมีตัวที่เป็นเป็นหัวทองเหลืองอันนี้ดันเอาไว้นะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราตั้งชิดมันก็จะสปริงมันก็จะแข็งใช่ไหมมันก็จะให้ลมมันผ่านได้น้อยไอ้ผ่านยากนะ เออแต่ถ้าสมมติว่าสปริงมันอ่อนตัวนี้มันก็จะอะไรถ้าตั้งห่างปุ๊บสปริงมันก็จะไม่ตึงมากลมมันก็จะผ่านได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นการปรับตั้ง boost โดยที่เราไม่ต้องไปจูนตัวที่เป็นขา เขาเรียกว่านะ ขากระเป๋า wastegate เนาะเออเราก็ตั้งที่ตัวนี้ได้เลยนะแล้วก็ติดตั้งง่ายด้วยแล้วก็สามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงได้ผมว่าแม่นยำกว่านะ คือเราก็ดูตัวนี้เราก็ตั้งตั้งเสร็จปุ๊บเราก็ดูที่เกจวัด boost นะ ดูเสร็จปั๊บแล้วเราก็ตั้งเอาที่เราต้องการเนาะผมว่าน่าจะเป็นวิธีการตั้งแบบง่ายๆเบื้องต้นในราคาหลักร้อยนะครับนะตัวนี้นะห่างนะห่าง มันห่างมันก็จะสปริงก็จะอ่อนใช่ไหมเออ ลมมันก็ผ่านได้ง่าย ถ้าเราตั้งชิดล่ะ ชิดสปริงมันถีถีบอ่าสปริงมันย่อเข้ามามันก็แข็งขึ้นเนาะ มันก็จะทำให้แรงแรงลมเนี่ยผ่านได้ยากมากขึ้นนะครับมันก็เป็นการปรับ boost แบบง่ายๆเนาะ แล้วตัวนี้ที่เป็นสีดำนั่นก็คือเป็นแหวนล็อกเวลาเราตั้งค่าได้แล้วก็คือจบนะก็ตัดต่อตัวนี้แค่นี้เองนะครับอ่ะโอเคเป็นประมาณนี้ น่าจะพอเข้าใจเนาะ เดี๋ยวผมค่อยเอาไปลองใส่ในรถนะครับนะวันนี้มาเล่าให้ฟังครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ